สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ป้ะป๊าสตอรี่นะครับ แล้วก็ช่องป้ะป๊าพยอมมาแล้วนะครับ แล้วก็ ช่องก็ป้ะป๊าไงนะครับ ก็มารับชมขบวน 83 นะครับ FC ท่านใดเข้ามารับชมนะครับ ก็ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องป้ะป๊าสตอรี่นะครับ แล้วก็ช่องป้ะป๊าพยอมมาแล้วนะครับ แล้วก็ช่อง ก็ ป้ะป๊าไงนะครับ ก็เป็นการมาแขวนห่วงให้ขบวนรถนะครับ แล้วก็รอรับห่วงจากขบวนรถนะครับ เป็นขบวน 38 ครับ รับชมครับ ได้ลูกตามาเบอร์ 23 ครับได้ลูกตามาเบอร์ 23 ครับ ก็ผ่านไปแล้วครับ เป็นขบวน 38 นะครับ
3843 ครับ
ก็ ผ่านไปแล้วครับ เป็นขบวน 38 ครับ FC ท่านใด
3842
เข้ามารับชมนะครับ ก็ ฝากกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ป้ะป๊าสตอรี่นะครับ แล้วก็ช่องป้ะป๊า พยอมมาแล้วนะครับ แล้วก็ ช่อง ก็ป้ะป๊าไงนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่